ดวงความรักให้ชาวราศีมีนนะครับในช่วงเดือนนี่แหละครับมิถุนาครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะเอาเน้นๆเด่นๆครับเรื่องแรกครับเรื่องของคนโสดก่อนนะฮะคนโสดในช่วงนี้มีมุมดาวคนหลอกลวงนะฮะไอ้คนหล่อลวงมาแล้วนะฮะฉันต้องระมัดระวังใครที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยเขาอาจจะมีอะไรที่คลุมเครือ มีอะไรที่แบบ ใส่หน้ากากหาเรานะครับปิดบังอำพรางนะครับหน้ากากยิ้มตลอดเวลาหน้ากากที่ดูอบอุ่นมีความสุขหน้ากากที่ดูสนุกสนานร่าเริงเฮฮาให้กำลังกายกำลังใจต่างๆอะไรเราเป็นอย่างดีนะครับแน่นอนว่า perfect มากเลยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์แบบนี้ถ้าใครเข้ามาก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้คบนะเพียงแต่ว่าบางทีมันต้องมีคนเราบางทีมันมีอะไรที่มีตำหนิเนาะหรือว่ามีอะไรที่เป็นจุดอ่อนจุดด้อยนะฮะแต่ว่าถ้าแบบ perfect เลยเนี่ยมันต้องน่าสงสัยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนก่อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะให้คุณเลิกนะเพียงแต่ว่าให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับต้นไม้ใหญ่มันต้องค่อยๆโตนะฮะเราไม่ใช่ถั่วงอกคือจะเอาความรักแค่รุ่งเช้าก็ โตเจริญงอกงามแล้วบางทีมันจะตายไวนะช่วงนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องความรักสำหรับคนที่โสดแล้วกำลังมีคนเข้ามานะฮะส่วนคนที่โสดแต่ว่าไม่ต้องการมีคู่ไม่ต้องการมีแฟนแล้วก็ ตั้งใจจะไม่มีนะครับอันเนี้ยแน่นอนสบายใจได้คนเข้ามาหรือจะไม่มีก็มันก็ไม่ส่งผลใดๆต่อตัวเรานะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้มุมดาวต้องระมัดระวังนะครับมันมีการเลื่อนนัดผิดนัดมีดวงของการเรียกว่า พูดไม่เป็นคำพูดนะครับแล้วก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบโอ้โหนัดหมายมาช้าอยู่ดีเปลี่ยนแผนการเดินทางนะครับจริงๆคนราศีมีนนี่ไม่ชอบการเปลี่ยนแผนการเดินทางเลยนะฮะวันนี้จะไป2ที่ก็ต้องไป2ที่หรือว่าถ้าวันนี้เช้านี้จะไปที่นี่แต่อยู่ดีก็ไม่บอกอะไรไม่บอกกล่าวเลยนะอยู่ดีก็เปลี่ยนโปรแกรมเองอะไรเงี้ยนะสนุกของตัวเองนะครับมันก็มีความทุกข์ของคนอื่นมันกลายเป็นว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังการขัดแย้งทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วก็ด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมายเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้อง save ตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ประการต่อมานะฮะข้อดีบ้างนะครับช่วงนี้แฟนเรียกว่ามีดวง อาจจะให้โชคให้ลาภกับเรานะครับพื้นดวงมันมีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภในที่นี้บางทีอาจจะให้เราโดยตรง บางทีอาจจะให้เราแบบทางอ้อมนะครับทางอ้อมนี่ที่นี้บางทีอาจจะ เรียกว่าเป็นกำลังกายกำลังใจหรือบางทีอาจจะช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาไปช่วยเหลือเป็นคนให้เราระบายนะฮะความทุกข์กังวลในช่วงนี้ก็ได้นะไอเดียอะไรบางอย่างที่เขาแบบเสนอหรือว่าพูดอะไรให้เราฟังนะครับหลายอย่างมันก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ช่วงนี้มีปัญหาไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวนะเขาก็มีปัญหานะครับเรื่องอะไรที่เขาเด่นๆที่เราจะรู้สึกว่าเขาจะมีปัญหา อะไรบางอย่างนะครับที่อาจจะใช้ชีวิตพวกนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยเหมือนเดิมหงุดหงิดง่ายงุนง่านงกเงกอะไรก็ไม่รู้คือ1งานนะฮะเขาเครียดเรื่องงานอยู่ข้อ2เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการหมุนเงินนะครับบางทีก็ทำให้ตึงๆเครียดๆข้อ3นะครับมีดวงเรื่องของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างบางทีก็อยากจะทำงานใหม่อยากจะหาอาชีพใหม่บางทีมีแรงกดดันจากครอบครัวอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยร่าเริงสนุกสนานเหมือนเดิมเราอาจจะจับอารมณ์แบบนี้ได้ถ้าเราเห็นแบบนี้โอเคฮะก็ปลอบใจนะครับในมุมที่เขาแฮปปี้นะไม่ใช่ปลอบใจในมุมของเรานะฮะบางทีเราทำให้เต็มที่แล้วแต่ว่าบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เต็มที่เราก็อย่าไปหงุดหงิดอะไรทะเลาะกับเขานะครับเพราะฉะนั้นปริมาณของการให้กับการรับมันแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์จะเป็นแบบนี้นะฮะซึมๆงกๆแงกๆอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ข้อดีนะฮะ1ให้โชคให้ลาภนะครับข้อ2คำว่าโชคลาภบางทีมันกลายเป็นว่า บางคนแบบชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไงเขาก็เลยใช้อายุแฟนเขาก็เลยใช้ วันหรือว่าปีเกิดแฟนหรือว่าวันที่เกิดแฟนอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าอะไรที่สัมพันธ์กับแฟนเราเนี่ยแหละมันจะเป็นโชคลาภหรือว่าให้บางคนเรียกตัวเลขเลยก็ได้นะฮะถึงนี้ครับในพื้นดวงนะครับคนราศีมีนนะครับเป็นด้วยนิสัยใจคอนะครับเป็นคนที่มักจะมีสังคมในระดับหนึ่งนะหรือว่าง่ายๆคือรู้จักคนเยอะแต่ว่าสนิทคนน้อยนะครับในช่วงนี้มันก็กลายเป็นว่ารู้จักคนเยอะเนี่ยคนทั้งหลายแหล่นะฮะอาจจะต้อง เดือดร้อนแล้วเราต้องไปช่วยเหลือก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวเราออกไปนู่นเดี๋ยวแฟนออกไปนี่หรือบางทีนะฮะ ว่างไม่ตรงกันประมาณนี้นะครับฉะนั้นเมื่อรู้แบบนี้รู้ล่วงหน้าเราก็ต้องเตรียมการล่วงหน้าถ้าเมื่อไหร่ที่ว่างไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับคุณก็จะไม่ต้องคิดมากคุณก็สนุกสนานดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ดูแลอะไรที่มันรีแลกซ์ไปนะครับมันก็จะแก้ได้ส่วนแฟนเครียดเดี๋ยวก็โอเคครับก็โทรคุยหรือว่าให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลืออะไรที่ ทำให้เขาแบบหายเหนื่อยได้บ้างนะครับให้มันเบาๆเหนื่อยได้บ้างอันนี้มันก็เป็นขวัญกำลังใจที่ดีต่อกันและกันนะฮะนี่คือเรื่องความรักนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมันมีดวงต้องระมัดระวังอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนก็เลยกลายเป็นว่า ใกล้ชิดกับใครในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะไปชอบหรือรู้สึกชอบหรือรู้สึกดีอะไรกับใครนะครับไม่เราก็แฟนเรามันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเปิดประเด็นหรือว่ารู้สึกไม่ตั้งข้อสังเกตหรือว่าสงสัยอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าอย่าไปเครียดมากบางทีมันเป็นแค่ ช่วงเวลาหนึ่งบางทีมันเป็นแค่สิ่งที่เรา เอามาจูนกลายเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องกันโดยที่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมว่าให้กำลังใจกันและกันนะครับทำตัวเองให้มีความสุขนะครับให้มันจะได้เผื่อแผ่ให้แฟนเรานะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีดวงเรื่องแฟนป่วยไม่สบายนะหรือว่าแฟนหรือว่า ในบ้านนะครับมีข้าวของบางอย่างเสียหายสูญหายแตกหักรั่วซึมพังนะฮะเลยกลายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับของใช้ในบ้านมันจะเกิดในช่วงเดือนนี้นะครับก็เตรียม safe เอาไว้บ้างนะครับโดยรวมถือว่าเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับใครทะเลาะกันก็มีเหตุให้กลับมาค่อยๆคืนดีกันได้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมีโอกาสทำบุญร่วมกันได้ก็ทำบุญด้วยกันนะทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กทำบุญที่เกี่ยวกับโรงทานนะครับช่วงนี้ทำร่วมกันก็ได้หรือว่าใครทำสักคนหนึ่งแล้วก็บอกว่า โมทนาบุญด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าเป็นเสบียงบุญในการที่จะใช้ชีวิตคู่เดินร่วมทางกันไปตลอดกาลนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ